ครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่างปอนจาก Smile IT นะครับ ก็นี่การไลฟ์ตรวจเช็คอาการนะครับ MacBook Pro A1278 นะครับ อาการก็คือว่า เปิดมาตอนเครื่องเข้าเครื่องนะครับ แล้ว มันขึ้นรูป โฟลเดอร์นะครับ ขึ้นโฟลเดอร์แล้วก็ขึ้นเครื่องหมาย question mark นะครับ นี่ครับ ไม่เข้า OS ไม่ขึ้นรูปโลโก้ Apple เลย เดี๋ยวรอสักครู่นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว นะฮะขึ้นโฟลเดอร์แล้วก็ question mark ตรงกลางโฟลเดอร์นะครับ อาการนี้มีได้ 2 แบบครับ คือ 1 hard disk ครับ 2 สายแพ hard disk กับ 3 อาจจะเป็นที่ตัวเมนบอร์ดเลย ซึ่งผมจะลองใช้ OS test นะครับ test เข้าดูก่อน นะ ผมใช้เป็น OS test 10.12 นะครับ OS test คืออะไร OS test ก็คือ OS ที่ทำการลงผ่าน external box หรือว่า flash drive อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ทำการบูตผ่าน USB flash drive นะครับ เข้า เนาะจะไม่ผ่านพวกสาย SATA อะไร จะเป็นการบูตผ่าน USB ซึ่ง macOS ทำได้ แต่ถ้าเป็น Windows หมดสิทธิ์นะครับ ผมเปิดเครื่องแล้วต่อ OS test อยู่นะ ตอนนี้ กด Option ค้างไว้ เพื่อเราจะได้เลือก boot drive ว่าเราจะเลือกเข้าได้ไหน นี่ครับ เจอ OS test ผมนะ OS test ผมเข้าได้ครับ แสดงว่า เมนบอร์ดอาจจะยังไม่เสีย ตัวเสียจะเป็นที่ตัวฮาร์ดดิสก์หรือว่าสายแพรฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ว่าจะเป็นที่ตัวเมนบอร์ดเสีย ให้สันนิษฐานว่าเป็นที่ตัวฮาร์ดดิสก์ก่อนนะครับ แล้วก็สายแพรฮาร์ดดิสก์นะ แต่ถ้าเป็นที่ฮาร์ดดิสก์จริงๆ แล้วมีข้อมูลข้างในนี้อาจจะหมดสิทธิ์นะครับ อาจจะไม่ได้ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นเลยนะ อันนี้คือกำลังบูตเข้า โอเคครับ เข้าได้ ตอนนี้ผมเป็น OS 10.10 10.10 โอเค โทษที เมื่อกี้ผมบอกเป็น 10.2 โทษที เป็น Yosemite ครับ อันนี้เหมือนจะเป็น OS เป็น ฮาร์ดดิสก์ของลูกค้านะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถเข้าได้ ทำไมถึงเข้าไม่ได้ อันนี้ก็ต้องตรวจเช็คใน อีก step หนึ่งไปนะครับ อันนี้ผมเช็คทีละขั้นตอน ใน OS Test ของผม มาดูใน Storage ก่อนว่ามันเห็นฮาร์ดดิสก์ในเครื่องนี้ไหม สักครู่นะครับ แสงไฟสะท้อนมา เหมือนจะเห็นเป็น blank นะครับ เหมือนจะนะ นี่นะครับ เหมือนจะเห็นเป็น blank นะว่างเปล่า อันนี้ก็ต้องทำการตรวจเช็คกันอีกขั้นหนึ่งนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ